สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน
มาถึงการอภิปรายท่านต่อไปนะครับจากพรรคฝ่ายค้อน
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดท่านประธานที่เคารพครับสังคมอวดรวยต้องช่วยกำจัด
เชิญครับ
ถามจริงๆครับสมัยก่อนเนี่ยเราเคยมีรายการโทรทัศน์นะท่านประธานชื่อรายการกำจัดจุดอ่อนนะครับ แล้วก็มันนานมากแล้วฮะนะฮะคนโบราณเท่านั้นถึงจะจำได้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะ เรามีรายการกำจัดจุดอ่อนนะฮะสาวๆทั้งหลายก็ไปกำจัดขนถาวรนะครับ แล้วมาปัจจุบันนี้มากำจัดนะฮะกำจัดสังคมอวดรวยผมถามจริงไปกำจัดทำไมสังคมอวดรวย นะครับเพราะสังคมไทยเดี๋ยวนี้กำลังจะไปได้สวยต้องส่งเสริม สังคมไทยเป็นสังคมลูบหน้าปะจมูกครับท่านประธาน เป็นสังคมที่ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอเอาอย่างท่านสมภาคเนี่ย ต่อหน้าก็บอกว่ารักผมรักอย่างไรเพื่อนตายอย่างงนอย่างนี้ นะแต่พฤติกรรมจริงๆแล้วเนี่ยปากพูดขมิบครับท่านประธานอ้าวปากว่าตาขยิบครับท่านประธาน คนละเรื่องนะครับเข้าสภาก็ฟาดฟันกันจะเป็นจะตายพออยู่กันมาอาจารย์ชายรักนะโดน ไม่มีความจริงใจนะครับ
ช่วยใช้
มือถือสากปากถือศีลครับ
ครับช่วยใช้สำนวนให้ถูกต้องด้วย
ครับผม ปากว่าตาขยิบครับ มือถือสากปากถือศีลอ้างว่าเป็นเมืองพุทธแต่เราจะไม่หยุดคาสิโน จริงไหมครับท่านนายกครับนี่นะ แล้วทำไมจึงอวดรวยอวดรวยนะดีแล้วในสภาแห่งนี้อย่ามาบอกนะ ว่าจนอย่างง้นอย่างนี้ใครพูดว่าจนให้ผมได้ยินเนี่ยผมจะปาด้วยทองสัก2 ปี
ทองอะไรครับ
อะ
ทองอะไรฮะ
ทองม้วนเนี่ยครับท่านประธาน เอาให้หน้าคว่ำไปเลยนะ
ถึงว่ามาเป็นปี๊บ
ธรรมชาติสังคมไทยท่านประธานเป็นคนขี้อวดอยู่แล้วอวดอะไรอวดศักดิ์อวดสีอวดมั่งอวดมีอวดรวยนี่แหละ และอวดที่สามอวดเป็นคนดีของสังคม อวดศักดิ์อวดสีนี่เป็นขี้โม้เก๊ก คำพูดนำหน้านี่นายธรรมดาไม่ได้นะนางธรรมดาไม่ได้นางสาวธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นด็อก เตอร์ นะครับต้องไปเป็นด็อกเตอร์ไปสอบด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยห้องโถงห้องแถวอะไรก็เอามาหมดอะนะเป็นด็อกเตอร์ครับ พูดภาษาอังกฤษได้4คำ yes no okay thank you นะครับ นอกนั้นไม่ได้นะครับ นะขอให้มีคำนำหน้า ดูว่าฉลาดดูว่าเก่งนะครับ ไม่ใช่อวดนี้อย่างเดียวนะท่านประธานครับ อวดพ่ออวดแม่อวดแบรนด์เนมอวดทุกอย่างนะครับ อวดพ่ออวดแม่คืออะไรนะโอ้โหตอน เป็นเด็กเนี่ยก็เกิดปัญหาตั้งแต่แม่เลี้ยงแล้วอุ้มอยู่อุ้มก็แม่ก็ลูกใครวาลูกใครวาโตขึ้นมาหน่อยก็เที่ยวไปถามชาวบ้านรู้ไหมลูกใคร อวดอยู่นั่นแหละครับ อวดต่อมามีอวด คำนำหน้าอวดตำแหน่งนะเนี่ยท่านประธานครับ ลงนายกสทเลือกตั้งสทที่ผ่านมา อยากเป็นเหลือเกินท่านนายก ใครๆก็เรียกท่านนายกท่านนายกโอ้ยหน้าบานเป็นกระด้ง ซึ่งต่างจากแม่ยกนะครับท่านประธาน ถ้าแม่ยกแม่ยกนี่ได้ตังค์นะครับ ถ้าท่านนายกท่านนายกนี่เสียตังค์นะครับ ต้องจ่ายตังค์นะกว่าจะได้มา แล้วก็โอ้โหทุกอย่างสารพัดท่านประธานก็ได้ยินนี่เลือกตั้งซ่อมนครนะเงินสะพัดกันซื้อเสียงกัน เป็นว่าเล่นผลออกมาก็สมใจครับได้เป็นนายกครับ ได้เป็นแล้วนายกแต่หนี้สินนะใช้10 ปีมันจะหมดหรือเปล่า นะครับบางคนเนี่ยอุตส่าห์ทุ่มทุนสร้างนะฮะจะเป็นนายกทั้งทีทำทุกอย่างครับท่านประธานที่เคารพพอไม่ได้เป็นนายกเนี่ยท่านประธาน ก็ต้องมอบที่มอบทางให้ธรณีกันแสงนะครับ ธกส.มีคนไปกล่าวหาว่าธรณีกันแสง ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับนะขอแก้ตัวให้ธกส.เขาเป็นหน่วยงานที่ดีนะครับอย่าไปเรียกเขาว่าธรณีกันแสงนะครับ เป็นอส.ทุกมันหมดแล้วนะที่ทางก็หมดแล้วบ้านก็หมดแล้วนาก็หมดแล้ว เป็นอสม.ยังเป็นไม่ได้เลยเป็นได้อย่างเดียวอสว.อาศัยวัดครับ ไปอยู่ที่วัดนะครับนะ แล้วคนทั่วไปเนี่ยมันก็พออยู่ได้แต่คนขี้อวดเนี่ยท่านประธานครับ รถธรรมดานี่ขี่ไม่ได้ละครับโอ้โหต้อง คันละหลายสิบล้าน คือขี่รถแพงๆแล้วมีความรับผิดชอบเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ เราเห็นข่าวใช่ไหมนักศึกษาปี2ขี่ปอร์เช่34 ล้านไปชนเบนซ์ชนกระยะ ชนกระบะพ่อเข้ามารับผิดชอบมันนี่ดีแต่แปลกมากเลยท่านประธานครับ BM ชนกระบะลุงกับป้าเนี่ย นะ ยังหาสำนึกรับผิดชอบที่ดีเนี่ยแทบไม่มีเลยนะยังลำบากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย รถดีสำนึกก็ต้องดีด้วยนะครับอวดการแต่งกายด้วยความเคารพครับท่านนายกครับนายกเราเนี่ย บางวันนะครับแต่งตัวเนี่ยทั้งตัวเนี่ยเป็น10 ล้านนะครับ นะ กางเกงนี่เวอร์ซาเช่นะครับ เสื้อนี่หลุยติงตองนะครับ เอาวิตองครับกระเป๋ากุชจีนะครับ กุชชี่ นะครับ เนี่ยแล้วขนาดนอนป่วยท่านนายกเรายังนอนอย่างสวยเลยใส่แว่นหลับเฉย สวยมากนะครับก็อยากจะเรียนท่านนายกว่านะฮะอยากป่วยให้เนียนเนี่ยต้องไปเรียนกับคุณพ่อนะครับท่านนายกครับ นะ คนรวยจริงเนี่ยปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นี่เคยรวยอันดับหนึ่งของโลกนะนักลงทุนของชาวอเมริกันโอ้เขาขับรถอะไรเขาขับรถคาดิแลก อายุรถเนี่ย10 ปี10 กว่าปีรวยติดอันดับของโลกอันดับหนึ่งของโลกเคยติดอันดับหนึ่งของโลกนะ รถนี่ยังคาดิแลกรถเก่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook Meta แต่งตัวนี่เกือบจะ5 ยอ คืออะไรเสื้อยืด กางเกงยีนรองเท้ายาง เหลือแต่สะพายย่ามกับผมยาวเท่านั้นเอง แต่งตัวธรรมดามากแต่ของจริงนะครับ อวดสุดท้ายครับอวดเป็นคนดีของสังคมอยากเป็นคนดังอยากเป็นคนดีอยากเป็นอินฟูอยากเป็นกู้ภัยโอ้โหไปเอาเครื่องแบบเก๊เอาชุดเก๊นะอย่างน้องไม้โดนนะน้องไม้นี่โดนใช่ไหมโดนหลอกความจริงเขาก็ไม่ได้ออกอะไรเขาบอกจะซื้อแอร์เมสให้แอร์ก็แปลว่าอากาศก็เอาไปก่อนแล้วนะครับส่วนเมตรนี่มาทีหลังก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ ก็ถ้าเราอยากจะนะเป็นสังคมที่อวดรวยจริงๆเนี่ย นะครับ สังคมนี้มันก็เหมาะอยู่หรอกแต่ว่าท้ายที่สุดมันไม่ส่งผลดีอะไร อยากจะให้เป็นคนดีที่เรียกว่า สังคมที่แบ่งปัน นะอวดความดีกันนะอย่างพิมรี่พายขายทุกอย่างนี่ผมชอบเป็นคนมีน้ำใจมากพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคุณบุ๋มปนัดดาคนที่ทำเหล่านี้นะเป็นคนดีอย่างแท้ทรูเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ติดกับดักกับความรวยเลยครับอยู่กับความเป็นจริงแล้วมีความสุขดีที่สุดครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
สภาทอล์คเราได้อภิปรายแล้วก็ชี้มุมมองให้เห็นนะครับว่ารวยก็ไม่จำเป็นต้องอวดนะครับ นะรวยแล้วก็ไปกระตุ้นความอยากคนอื่นที่เขาทำตามเราไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นผลดีนะครับ รวยแล้วช่วยเหลือผู้อื่นถึงจะเป็นคนรวยที่แท้จริงวันนี้สภาทอล์คปิดประชุมครับ
อย่างเพื่อนผมเนี่ยจะพาสาวไปเที่ยว แอครวยนะฮะยืมตังค์เรา20,000บอกสิ้นเดือนจะคืนอ่ะเพื่อนสนิทกันก็ให้ยืมกันไปผมเลยลองใจมันเดือนแรกลองดูสิไม่ทวง มันจะเป็นยังไงเงียบ เดือนที่2ไม่ทวงเงียบ เดือนที่3ผมเลยตัดสินใจโทรหามันว่าไม่ทวงตังค์ทำไมเงียบขนาดนี้แค่ลองใจทำไมไม่คืน มันบอกผมรู้ว่าไงรู้ไหมฮะ
ว่าไงครับ
ก็ลองใจเหมือนกับว่าจะทวงไหม สรุปก็ไม่ทวงไปเงียบไง ไม่น่าลองใจมันเลยครับท่านประธาน ขาดเงินอยู่3 เดือนนะครับท่านประธานครับ
เพื่อนมันนิสัยเหมือนกันเนี่ย
ใช่ครับ มาลองใจกันเองอย่างนี้ไม่ได้นะครับ